แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม วันนี้ได้เด่นเจ็ดรองสามครับผม ตัวเน้นเจ็ดสามกับสามหกนะครับ เด่นเจ็ดรองสามเน้นเจ็ดสามกับสามหก รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ครับผม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเจ็ดครับผม เด่นเจ็ดรองเป็นสามนะครับ เด่นเจ็ดรองสามครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผมหกเจ็ดสามครับ ส่วนรองสามตัววันนี้ได้สามสามหกครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาหกเจ็ดสามนะครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็สามสามหกครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเจ็ดครับผมรองสามนะครับเด่นสามตัวหกเจ็ดสามกับรองสามตัวสามสามหกนะครับผม เราก็จะตัดสองตัวเด่นได้เจ็ดสามครับผม เจ็ดสามกับเจ็ดหกนะครับผม ส่วนสองตัวรองนะครับผมวันนี้ก็จะได้สามสองครับผม สามสองก็จะมาจากสามสามนะครับผมสามสองตัวครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นสามหกครับผม ตัวกันไม่มีนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมสำหรับสี่ตัวในวันนี้นะครับผมสำหรับสี่ตัวในวันนี้นะครับผมสามหกเจ็ดสามครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม วันนี้ได้สี่ตัวนะครับผมสามหกเจ็ดสามครับ เด่นเจ็ดรองสามนะครับผมเด่นสามตัวหกเจ็ดสามรองสามตัวสามสามหกครับผม เด่นสองตัวนะครับผมเจ็ดสามเจ็ดหกรองสองตัวสามสองสามสามสามหกตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผม สี่ตัวนะครับผมสามหกเจ็ดสามนะครับเด่นเจ็ดรองสามครับผมเด่นสามตัวหกเจ็ดสามรองสามตัวสามสามหกครับผม เด่นสองตัวนะครับผมเจ็ดสามเจ็ดหกรองสองตัวสามสองสามสามสามหกตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นเจ็ดรองสามนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเจ็ดรองสามครับผม สำหรับตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หกเจ็ดสามครับผมสามตัวหกเจ็ดสามนะครับผมสองตัวเจ็ดสามครับผมเจ็ดสามกับสามหกนะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมสามตัวนะครับแอดก็จะขอเน้นไปที่หกเจ็ดสามครับผม สองตัวเจ็ดสามกับสามหกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ